ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวชุดอาหารสี่ที่วันนี้จะมาลายซัมเมอร์ค่ะ ซัมเมอร์เฟสนะคะ ซัมเมอร์เฟส เซตอาหารสี่ที่ สามสิบ ชิ้นค่ะ ว่าในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เราไปดูกันค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาด้านในนะคะ ลายซัมเมอร์เฟสค่ะ ลายซัมเมอร์เฟสค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แรกนะคะ จานตื้นค่ะ สวยงามมากเลย จานตื้น สิบ นิ้วค่ะ สองใบ จานตื้น สิบ นิ้ว สองใบค่ะ ต่อมาฝั่งนี้นะคะ เราค่อยเปิดกันดูค่ะ โถข้าวค่ะ โอ้ ลายซัมเมอร์มีโถข้าวด้านในด้วยนะคะ ปุ๊บ นี่ค่ะ โถข้าว นี่ ชุดอาหาร สามสิบ ชิ้นของลายซัมเมอร์มีโถข้าวค่ะ แล้วนี่ ห่อมาอย่างดี เปิดดูกันค่ะ ว่ามีอะไร สี่ใบนะคะ ปุ๊บ สี่ใบค่ะ คือ จานตื้น หกจุดห้า นิ้วค่ะ สี่ใบ สวยจังเลย ลายซัมเมอร์ สี่ใบค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชาม เจ็ดจุดห้า ค่ะ นี่ค่ะ ชาม เจ็ดจุดห้า สองใบค่ะ ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้เรามาดูค่ะ ว่ามีอะไร ปุ๊บ ห่อมา อ๋อ เป็นจานขนาด เก้า นิ้วค่ะ จาน เก้า นิ้วทรงลึกนะคะ อันนี้ทรงลึก มีกี่ใบเอ่ย สี่ใบค่ะ สี่ใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ใบ
หิวข้าวไม่ต้องแพ็คนะ
ต่อไปก็จะเป็นจานเปค่ะ
มีถั่วต้ม ไม่มีเลยเนาะ
จานเปขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ สวยมากเลย จานเปปกตินี่มีแต่อยู่ในกล่องชุดอาหารสี่ที่อย่างเดียวนะคะ ขายปลีกย่อยของเราไม่มี จานเป สิบสอง นิ้ว หนึ่งใบ ห่อนี้ เป สิบ นิ้วค่ะ สองใบค่ะ นี่นะคะ สองใบ แป๊บนึง มองเห็นไหม มองเห็นไหม เออ นี่ค่ะ ใบ
ใช้คูปองไม่ได้
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขนาดถ้วย ขนาดสี่นิ้วค่ะ ขนาดสี่นิ้วนะคะ หกใบค่ะ หกใบนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ แล้วก็จะมีถ้วยน้ำจิ้ม ขนาด สามจุดห้า นิ้วค่ะ น่ารัก สองใบค่ะ แล้วก็จะมีทัพพี ทัพพีก็จะเป็นลาย ซัมเมอร์เหมือนกันนะคะ หนึ่งอัน เพราะว่าเซตนี้เป็นเซตมีโถข้าวก็คือพร้อมเลย ทัพพีพร้อม นี่สวยมากเลย ทัพพีลายซัมเมอร์ ค่ะ แล้วก็มีช้อนค่ะ ช้อนลายซัมเมอร์เหมือนกัน
เอาก็น้อยไอ้ไอ้ไอ้นี่หมดแล้วเหรอการกินนี่หมดกินอะไรของแถมนะคะ ของแถมกินไม่หมดต้องเป็นยูเรนัสพี่ แต่ยังไม่มีตัวเลขเลย
นี่
ทำเป็นตัวอื่นไปก่อน มันมันจะมีสอง
ช้อน ค่ะ ก็สรุปนะคะ ชุดอาหารสี่ที่ลาย ซัมเมอร์เฟส สามสิบ ชิ้นประกอบไปด้วย จานตื้น สิบ นิ้ว สอง ใบ โถข้าวพร้อมฝา หนึ่ง ชุด แล้วก็จานตื้น หกจุดห้า สี่ ใบ จานลึก เก้า นิ้ว สี่ ใบ ชาม เจ็ดจุดห้า สอง ใบ ชาม สี่ นิ้ว หก ใบ ถ้วยน้ำจิ้ม สามจุดห้า สอง ใบ ช้อน สี่ คัน แล้วก็มีเป
ด่วน
เป สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ใบ เป สิบ นิ้ว อีก สอง ใบค่ะ
ขยายเวลาพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด
สามสิบ ชิ้นค่ะ